อุ้ยจังว่าแท้ คือได้ยินเสียงไห้มาไว้เด้ไห้นี่ป้าป้าวะ ไห้บ่คืน
อ่าพี่น้องเอ้ยเปิดคลิปมาพอพาเขาอีกแล้วเนาะ อ่ามาฟังตาดำเพิ่นเล่าความฝันให้ปาเตอร์ฟังพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ให้ห้องท้องแตกแล้วคนนั้นเพิ่นฝันไปสร้าง
ว่าเพิ่นผ่านได้ผ่านยังจะผ่านยัง
หาเล่าให้ปาเตอร์ฟังดู
หนึ่ง
เจอไหมล่ะตัวปลอมเป็นอะไร
ไม่ได้ตัวจริงก็ไม่ได้ตัวปลอมไปได้ได
เป็นผี
ไม่ได้ตัวจริงบ่ไม่ได้ตัวจริงว่า
ไม่ได้เป็นผี ตัวจริงว่าคือตัวปลอมเป็นผีนะ
จะบอม
เนี่ย
เจอผีผี
อืมไม่รับตัวได้ไม่รับตัวได้ใจร้ายบ่
จะได้บ่
ตัวใดตัวนี้บ่คือตัวในฝัน วาย <laughs> ว่าตัวในฝัน
หาเหตุเกิด
โอ้ยเสียงดังเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันน่ะมันตัวน่ะหนึ่ง
หลังคาแล้วเฟื่องหนึ่งเดี๋ยวยังเฟื่องหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ฝนตกห้ามจำดิ
ทางสร้างเพิ่นก็ อ่าฟ้าวอยู่เนาะทางสร้างเพิ่นก็
เด้อ
ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำ ป้าลุงคอมเมนต์มาเมื่อวานนี่ว่าทำหลังคาหน้าฝนเนี่ยนะว่ะ ก็เลยบอกว่า ถ้าว่าบ่แม่นหน้าฝนก็
มันเฮาอยู่ก็ได้นะฝนเนาะมันหัว
บ่จักเออมันบ่จักว่ามันรั่วนะพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลูกสบายดีเด้อ
สบายด
สบายดี
ี หันหน้ามา
อันน่ะบ่ โอ้ยมีขนมข้าปากอยู่
สบายดีจ้า อาปาลุงเอ้ยสบายดีสวัสดีเด
กินข้าวนะกิน้ข้าวกินข้าว
อ มากินข้าวน้ำ อ่าไอคอปเตอร์
แก้ว
สัตว์กินลาย
สบายดีป่ะลูกว่า
<laughs> พวกเรียกกระโตนะ
เออกินข้าวเลยเออปลาลูกกินข้าวได้
แม่กับไอ้ต้าแน่
ไอ้ตาบอกกินได้ไอ้ตา
เออไอ้ต้าบอกกินข้าวไอ้เตอร์บอกกินลายพี่น้องเลยสลับกัน
แม่กลับไปยังนั่งต่อย
ไปใช้ลูก
ไปยังป่อเราเด็
ไปพ่อแล้วนะ
ไอ้ต้าไปยัง
ไปใช้ไอ้ตา
กลับไปยังป่อแล้วเรียกไปวันหน้าเรา
เราไปกันยาแล้วลิ้นมียาบ่ลิ้นน่ะ
ตัวมียาบ่ มีว่ายา
ตายลิ้นบ่มียาแม่ตุ้ยเนี่ย
ไอ้ตามีหน้าเจ็บ
แม่ตุ้ยนะบ่แม่นยาลิ้นบ่แม่ตุ้ยนะ
ไม่ตุ้ยบ่แม่นยาบ่
อันนี้ตุ้ย
เอออันนั้นตุ้ยเลยนั่นน่ะ
อันนี้ตุ้ย
นั่นตุ้ยน้อย
แต่ อืม
เออบ่มียาบ่ตัวน่ะ
เพิ่นนั่นเห็น
แม่แม่บอกกันหน่อยตานอนเด็
อืมบักน้อยอะไรบักน้อยนะ
มันบอกกันหน่อยนะ มันจะบอกเป็น
มิดน้อยนะ มีที่ว่าน้องบักน้อยนะเพิ่นน่ะ
แม่มันดูร้อนมันดู
บอกกันหน่อย
มันอยู่เพื่อน
ใส่ชุดนอนเยอะเลยบอกกันหน่อยคือขึ้นมากันหน่อย
ยังว่าอาบน้ำเลยพี่น้องเอ้ยตื่นมาแล้วมาดินน้ำไอเตอร์ไอตาเลย
เออ
เออ
เอิ้นปลาดุงกินข้าวน้ำเนี่ยน้องไม้ต้ม
กินข้าวเด้อ
แล้วก็ขัวหมูให้ตาดำขัวไข่ปลาดุงเลย
อ่า
อ่ะลุงบุญออกไปละ มันเกิดมันน้องวาสนาเจ้าว่าบ่อื่นนี่บ่
เมื่อวันที่ยัง
แม่นบ่ แล้วเป่าเป็นบ่ ลิ้นสิไปโชว์น้องเป่าบ่
น้อง น้องบอกเป่าบ่ได้นี่วะ
อืมน้องอะไรเฮ็ดได้สิน้องอะ
อย่ามาสิ
ไรวันไอเตอร์เด้อแซ่บอยู่บ่
ให้มาแน่ลูกกินไหม
แซ่บอยู่บ่อ่ะอินได้แบ่งมาให้นี่เพิ่นพัดเส้นพี่น้องเอ้ยเพิ่น
กินไหม
นี่กี่นี่กี่เล็กนี่แน่เนี่ย
โอ้ยชักตาป้าเลย
เล่าให้ป้าเตอร์ฟังจบแล้วความฝันน่ะเป็นได้
เราเพิ่นฝันนั้นไม่รัดตัวจริงกับไม่รัดตัวปลอมพอได้นะ
เออเพิ่นเอาอันเพิ่นให้แม่ให้ห้องห้องแตกแตกกลางดึกกลางคืนผู้พี่น้องเอ้ย ให้แล้วก็พอจันก็ไม่ได้ก็ลุกมายั่วเอาแล้วก็ให้ยังมาช่อน้ำดินยังมาช่อได้ให้โวยวาย
เป็นเราผ่านเห็นไม่รัดกันตัวปลอมใจร้ายสิ
บัดนี้ เออเพิ่นอารมณ์ดีแล้วใจร้ายบ่ไม่ได้ก็ใจดีอยู่
ไม่รัดได้ผ่านใจร้ายบ่
น่ะคือน่ะ
เอออยากกินได้ดิ
อ่ะกินอันลองชิมมึงดูพอเตอร์
เบิ่งป้าเอาเอา
ไป
เอาตัวใด บ่เผ็ดดอกไปใส่พริก
บัดเพิ่นบัดเพิ่นใจดีได้อไม่ได้มาถามว่าเป็นหยังอ่ะไม่รัดให้เพิ่นล่ะโอ้ย
เอาแจ๊ะ ให้มันเราผ่านเป็น โอ้ยผ่านก็ให้มั่ว
แต่เพิ่นฝันวันศีลบ่
วัดศิลวะตีกลองเช้านี่
คำว่าวันศีลเนี่ยเพิ่นอยากเป็นอาการแบบไห้ห้องตั้งดึกเลยเพิ่นน่ะ
ไอ้เตอร์ไอ้ต้าก็ยัง มีแต่ให้
ที่ต้องบอก
ตีกลองตุ้มตุ้มแล้ว
ลงฉบับทุจาบ่
ได้ก็ให้
ได้นะ
บ่ศีลนั่นชื่อวัดศีลเจ็ดศีลแปดชื่อ
บัดศีลเอ่อศีล
ศีลเพ่งผู้ใดมันยังไง
ศีลเพลงนี่แล้วก็ศีลดับในแม่นใช่บัดเดือนเก้าแล้วบ่
แม่น
อื
ใส่บาตรอีกเทื่อนึงแล้วก็คุณแน่
ม โดย
ตอน
เอากินข้าวกินข้าวลูกป้อนข้าวแน่กินไม่หมูกินอะไรจะได้กินหลายเพราะว่า
กินได้ไหมกินไหม เชื่อ เชื่อรถ
แต่ดำเพิ่นบ่ค่อยอยากกินข้าว
เชื่อแถมรถ
เอาไอเตอร์จะใส่ฮอนดอกหน่อยลูก
แกได้แล้วป่ะ
ชุดเขียวเชื่อแถมรถไม่ด้านนี่
อืม
แกนี่นะ
รถชื่อแกงบ่นี่
รสชื่อแกง
โอ้ยเจ๊เจ๊แน่ใน
โอ้
โอ้ย ตามนี้ก็เป็นเพลงเนี่ยกินกินเอากิน
อืม รสชื่อแกงมันจะแดงได้ยังไงไอ้ตาเมื่อเงินยาเพิ่นบ่ได้กินน้ำดินซ้ำ
ไอ้ตาไปเลยเด้ไปนะพ่อเลย
อืมตะกี้ว่าสิให้ลุงจอยมาขนไม้
กินเอากิน
จมจมจม
พี่น้องเลย มาขนไม้น้ำอ่าบ่าวสร้างเพิ่น
กินจุก ไม่รับ
ไอ้ได้
นั่งก่อนนั่นวะ
มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วเนาะ แล้วอยู่ดอกไงพี่น้องเลยเดี๋ยวน้อยนึง ส่วนหลังคาใหญ่พุ่นนั่นรอให้มันแดดค่ะพุ่นแล้วพี่น้องเลย มันหัวเนาะ ถ้าว่าเฮาบ่รีบเฮ็ดหน้าฝนนี่รอให้หน้าแล้งพุ่นกับมันแห้งหัวหลายกว่านี้มันทะลุลงแล้วบัดนี้พี่น้องเลย ก็เลยรีบเฮ็ดตอนหน้าฝนนี่แหละเนาะญาติเฮ็ดกับฝนนี่แหละ ป้าลุงเพิ่นยังว่าอ้าวคือเฮ็ดหน้าฝนแท้ว่าซั่น
บ่ลูกจะย่านฝนตกย่านหัวย่านเพื่อนว่า
เพราะว่าแต่กี้นั่นมันก็บ่ได้หัวแห้งหรอกเนาะแบบ
ว่าไอ้ที่
พออยู่หั้นนะพี่น้องเอ้ย
จอยไปขึ้นต่อปังปังเลยเจ้า
อืมติดหลังคากันบ่
มันตะปูมันโทนได้
อ่า
หัวโดนบอลตะปู
บ่ดูกินได้ไหมคะนะ
ฮะ
ไม่อยากเต่า
นานเบื่อข้าวดีได้ป่ะลุงเอ้ย
เบื่ออาหารเลย
เบื่ออาหาร
เขาบ่แซ่บแล้ว
อืม ไอ้เต้ยเอาขากล้องมาแล้วลูก
ป้าพ่อเนี่ยป้าอย่าพ่อหนังมา
เพิ่นอยากเมื่อ
เดี๋ยวเนาะ บอกเพิ่นไหมให้เพื่อนเฮ็ดให้ดินแล้วก่อนเด้อจังม้อยยันฝนตกห้ำจ้ะ
เพิ่นเรียบร้อยเดี๋ยวเพิ่นอยากเมื่อ อืม
เห็นว่ามืดฝนเช้าดิป้าว่าโอ้ยฝนตกห้ำเพื่อนดินแล้วว่ะ
ตกห้ามได้ติ
วันนี้นั่ง
อ่าเฮือนนี้จักสิแล้วบ่แล้วบ่แล้วหรอก
ตู้เจนตู้เจนมันมีแหวนตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
ไผ เบิ่งจักแท้ๆเอาเป็นรถนะ
ตรงนั้น
อืม
กินได้ไหมครับ
เวลาเพิ่นสิลงไปหาเดวิน
บ้านมันมีดังนี้ นี่นี่
ไป ปั๊มน้ำมัน
มันมันมันน้ำ
อืม
มันตัวอีใดเนี่ย
แซ่บบ่ล่ะเปิด ปั๊มน้ำมัน ไปไหมไปกินข้าวนะ
มันมัน
มาพี่มาอย่ามาอีกเอาบ่ได้เห็นปะเตอร์เลย
ไปเนี่ยไปอ่ะ อ่ะกินข้าวอ่ะกินข้าวกินข้าว
สบายดีป้าลุงกินข้าวต้องการอีกแล้ว
ตัวใจ
อ่ะซิมึงดู
ได้ว่าข้าวอีกแล้วดิ
ซิมึงดู
กินได้ไหมลูก ไปปลาลุงกินข้าวไป
แหว แม่มันจูจูมี
แซ่บบ่
จริง
เราเพิ่นสิไปโรงเรียนได้เพิ่นว่า
อ่าสิไปโรงเรียนได้
จบ
บ่มันเปื้อนแทบไปโรงเรียนน่ะเนาะ
อืม
โรงเรียนได้เพิ่น
ไปโรงเรียนบ่
เพิ่นก็เปิดเทอมแน่นี่เนาะ
บ้านเฮาจังไดก็เปิดเทอม เปิดเทอมนี่ล่องไปส่ง <laughs> เสียเงินค่าเทอมอีกแล้ว
อยู่บ้านนี่ก่อนกว่า
เสียเงินค่าเทอมอีกแล้ว
เอาป้อนไปยัง เออมือจับป้อนแล้ว
เขาสิเข้าโรงเรียนก็ให้มันแบบว่าหม่องเดียวแล้วแบบใหญ่ไปใหญ่มาแล้วดิ ทาแป้งอย่างนี้นะไม่ถือเข้าไอ้เตอร์
มาทางยายลูก
จำไปเลยไง
หัวข้าวไปยังหัวข้าวน่ะ
เรือเป็นร่ม
ฮ่าฮ่าฮ่าป้าไป
บอกวีซ่ากินข้าวแซ่บไปให้น้องเชอหน่อยกว่า คือว่ากินข้าวแซ่บจะได้เพิ่นไอเตอร์นะพี่น้องเลย ส่วนน้องเชอกับน้องต้านั่นบ่กินข้าวอ่ะนะ
เช้านี้ก็ดอกมี
ฮะ พอเดี๋ยวบ่ได้อีกไหมนะ
เออตั้งสองห่อได้เพิ่น
จะปีเดียวก็บ่สิบ่
บ่แล้ว
ปีสิมานี่สิบ่
เจ็ด
เจ็ดบ่อ้า
เดือน
บอก
นี้
อ้าวฮอดทิบาเดือนเก้าแล้วปะเตอร์นึกว่าเป้าล่าสุดนี่ชีพได้
บ่แล้ว
อืมเฮ็ดอ้ายเฮ็ดอ้าย
เจ็ดเดือนนั้นฮอดเดือนสิบสองนี่เด้เดือนสิบเอ็ดนี่เด้อันเดือนนั่นก็
อืม แล้วมันนี่เป้านี่เป้าวันเกิดปีนี้นี่มันแปด
เจ็ด
เจ็ดอ้าวแสดงมาหกว่าตอนนี้นะ
ยังหกปลายอยู่
โอ้เตอ พี่นึกรถไอ้เตอหกปีแล้วเนี่ยหกปีมาลุงนึกแมนเชื่อว่าชิปแล้วเนี่ยอยู่โรงแรมตัวเองแม่นว่าปะเตอเจ้าลุงจัก
เอ้า ปีสองพันยังใส่สองพันสิบเจ็ดเลย ได้กว่า
อื ม
สิบเจ็ดกับเดือนสิบสองกับสิบเอ็ดได้ปะสิบเจ็ด
ตาย
สอง
ไอ้เตอก็ใหญ่แฮะ
อีกเดือนนี่
มันก็เฒ่าไว้ได้เลยนะ
ฮอดนี่กันสบายตาคือน้ำเถ่าแล้วพี่
เจอเลย ไม่ได้เจอเลย
หัวได้ละเฒ่าเลย
ดินจะปีดินน่ะ ดินจะปี สามปีได้
โอ้ยสามปีได้หาหนาบอกว่าดุ้งเลยสามปี
บอกว่าดุ้งบอกว่าดุ้งดินจะปีบอกว่าดุ้งสามปีได้ป่ะดุ้ง
เป็นชาวแล้ว
เนี่ยเป็นชาวเลย
ว่าแปล
ผมยาวเลย ผมยาวเลยผมยาวเป็นชาวเลย
ผมยาวละขนอง
เฮ้ย อดได้เหยียบหมูบะ นางน้องแม่ปลาดุ้งเหมือนน่ะ
เหยียบปะเตอร์แล้วปะเตอร์แล้วให้แล้วเจ็บแล้ว
ไหนบ่
ไง
พังพังพัง เจ้าไปเยี่ยมปางงามมาปางงามกับเจ็บท้อง
ปลางามเราเจ็บท้อง
มีคนเป็นโรคแล้วพี่น้องเลย
ท้องแต่คืนนี่มา
ป้าป้า
หาหมอป้าหาป้างามมาแต่หาหมอ
บ่ป้าหน้าเป็นโรค
เป็นโรค
โรคเจ็บท้อง
เราเจ็บท้องเลยเว้ยเป็นกระเพาะ
มันมีลูกบ่
เป็นกระเพาะเขียนนะเขียนคน
มันมีลูกบ่ป้า
ไม่มีลูกเลยลูก ไม่มีลูกแล้วลูกเอ้ย
ไม่มีลูก
บ่ได้เจ็บท้อง
มาเราไปหาหมอวะ
มาแต่หาหมอแล้ว พักยาอยู่บ้านเนี่ยบ่เช้าเราไปหาหมอ ภายในแต่ว่าเรากินยาเรานอนอยู่เมื่อกันเด้อได้จะมาเด็กมา
ตก
อืมอันนี้ก็แซ่บอยู่เนาะ
อยากไปที่นี่มันอยากกิน
ได้ก็ไม่อยากกินได้ดอก
เป็นแค่
เส้นแข็งบ่ มันบ่ทันน้ำจากมันคืนมาจัก
แนวนี้บ่ แนวนี้จักไอ้เด้อ
บ่ ตอนเราเห็ดมามันร้อนมันก็นุ่มอยู่เลย ไงเวลามัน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 เย็นนะมันแข็ง หมูแล้วไปเห็นน้ำคลิป หมูไม่แล้ว
หมูเราเห็ดบ่
อืมเอาอีกให้บ่เป็น เอาอีกให้บ่เป็นหรอก
อืมใช่ป่ะ
บ่มันต้องเข้าเว็บอีกวันหนึ่ง
เนี่ยมันฮ้อนๆแล้ว ใส่นั่นลงไป เราสิดอกยำมันยัง
มีหมูไทยสวรรค์มาดิ่นไปได้ไหม น้ำเอ้ยนิ้วผู้
หมูเมื่อบ่
เราบ่ขึ้นนั่งนอนพี่ไปเลย
มามื้อนี้บ่เออ
นอนแต่คืนนี่ พอลงไปดิ่นน้ำอยู่
เครื่องแล้ว
พอช่างอยู่อ่ะ
หมูไทยมาบอก
บ่หมูสบาย งานเดียวอันนี้เพิ่นก็แอมขามันเพิ่นก็เมื่อ
ยำเรื่องแล้วเนาะ เออแล้ว
หลังคาใหญ่นั่นเพิ่นโจ้ไว้ก่อน
โจได้บ่เผื่อยัน
ลุงจอยว่าจะมาแก้ไม่ก็ท่านได้แล้วพี่น้องก็เลยเมื่อไร
ให้ไปเก็บมัน ออกเด้อจนโหมเถื่อมันนั่นมันหอมบ่
เออเก็บยังยังนั่นเนาะ เก็บคนกระเบื้องอะไรละไว้ไว้เฮ็ดปุกตุ
อืม ยังอยู่บ่
เพิ่นเอามาแต่ตัวนี้ออกตัวนี้ กับอันไม้ตัวใดยาวเลยจังคนหน้าไม่ตุ้ยตรงหน้าไม่ตุ้ยแต่ว่าตัวใดแบบว่าเป็นพืชเป็นหยังก็ เอาไว้ เอาไว้อันนั้นเฮ็ด จุพื้นจุไฟ
ทั้งชีสันทั้งทั้งชีนั่นอันนั้นตัวทั้งทั้งนี่สั่นแท้เลย ทั้งชีสั่นทั้งคุณแท้ทั้งชีอันนี้นี่ได้สั่นเลย ไปสิบ่
สั่นอะไร
จักแล้วว่าไป
สั่นอะไร
ทั้งชีทางหน้านี่สั่นยาวลงมาทำชี้สิเลยตัวนี้นะสั่นเลย
แค่จบดู
มันเห็ดหนึ่งสองสั่นนี่เลย
ได้ไหม
สองท่านมา
แม่
จักละ
อะไรแม่เอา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 มาให้นี่
บ่
บอกสั่ง
เอาตังนี้ดิ
ลุงมันแล้วเด้อ
ป้าเอาตังนี้ดิ
ลุงมันแล้วเด้อ
ยังดิ
ราคาลิ้นวัวเนี่ย กินยัง
กินไหมล่ะ
เอา
แกง
เอา
แกง แล้วกินบ่ข้าว
แตงนางลงนางลงกินมะข้าวแล้วไอเตอร์ป้อน
นางลงหันหลังให้ป้าลงอ้ายตื่นแซ่บเลยกินว่าเลย
อ่า เออกินแซ่บกินนัวจนว่าเธอห่วยพี่น้องเอ้ยบอกไปชากินข้าวแซ่บเลยเชื่อเลยว่าอยู่
กินได้ผู้กินกับผู้บ่กินกับคือไอ้ต้ากับบ่กิน
นี่ไข่ มาเช็ดไข่ดาวให้เพื่อนเหมือนว่าไข่มันบ่ได้
มันแตกบ่
ไข่มันแตะไข่เดืองมาเอาไปใส่ตู้เย็น
ไอ้ต้ากับไอ้เตอร์กับต้มมันมีใช่ไข่แล้วเจ้า
ไอ้ต้าก็โดนไอ้เตอร์แซงแหละ เรื่องงานน้องกินจักบ่ น้องก็เลยเอามาทานเนาะ
กินเด้อเตอร์อันนี้กินได้นมกันนี่เด้อเพิ่นบอกอ้ายเพิ่น
อืม
ใช่แล้วใช่แล้ว
ตัวใหญ่แล้วเพิ่น
ลูกไก่
ใช่แล้ว
จับไก่นี่
เอายังไง
ไก่
เอาไข่นะ
ใช่แล้ว
ไก่ดาว
ไข่ดาวบ่เอา
นะเนาะลูกนะเนาะ
ใช้กระดาษทิชชู่เลย
เอาว่างไหน
เอา
เจ้าเจ้าเจ้าคือบอกข่าวใส่น้ำ
เอาบ่เข้านะบ่ อ่ะตัวใหญ่มันได้นะ
รถกา ไปส่งคนเบื่อเฮ็ดบอกประตูเลย บุญบุญไป เราไปส่งหรือเราไปเยี่ยม เราไปประตูแตก
ส่งมันต่อไปเช้า พ่อกับไปเผาดูแล้ว เบื่อเฮ็ดกา
เบื่อเฮ็ดพี่น้องเลย
นักได้เป็น
ทางวงหมอใกล้บ้านเพิ่นเอาบ่ได้เพิ่นให้ไปหมอแขวงใหญ่
มันไปตามเส้นเลือดบ่ได้พุ่นน่ะ
อืม
ญาติแท้บ่ มันตัวอะไรพิษมันนั่นเพิ่นนั่นแหละเฮ็ดหยังคือว่าเบื่อก็เรียกแท้บ่เนาะ ยันบ่
ไปเนาะ
บ่กล้ากินได้ว่ะ ว่าเก่งเฮ็ดหน้าดำหน้าแดงแล้ว
อืม เฮ็ดหนังว่าอย่างเงี้ย
มันหักแต่อีใดแล้วจะว่าใส่ตัวว่าคือบอยเตอร์มาหันจัก
คอยนึกถึงคอย อันเกงกับเบาจันเมื่อนั้นเด้อเฮ็ดอันนั้นเชเบิ่งน้ำเบิ่ง
บางนะบ่ชื่อย่าญาติ
เบิ่งเอาคอยบอกว่าจันว่าจะซื้อเฮ็ดเด้อเดี๋ยวนี้มาไอ้เตอร์เข้าไปเอายังงานน่ะ เออเอาในนึงเด้อบ่ลายเด้อ
ยังไม่ได้เลย
ยังหมดไปคือยันเด็กตัวผัวเนี่ย
เอาละ เป็นถังเนาะถังให้เนาะทวนนี่เนาะ
อืม
ถังไม่ติ
อืมขังแล้ว มันก็เอามาเล่นนะเขายังไม่ได้ทำ รุ่นอยู่เสียหรือเปล่า อ่ะเด็ดออกเลยได้ภายในพี่น้องเลย ยังฝนตกกันใจอยู่
เต่านี่เนาะว่าทั้งตู้ฝนตกจักก็ว่า
อืมฮึ่มฮึ่มเนาะ อ่ะอินบอกว่าให้ลูกมาดินนะน่ามีตุ้ยพี่ก็เลยว่าเจ้าหันจะขึ้นมาดินพี่ป่ะเพราะว่ามาฮุบเสือฮุบสัตว์ช่วยคอยป่ะ
ฝนตกติ
อืมฝนจะตก แอดแอดอยู่พี่น้องอ่ะ
คือเดือนทาง
เออกระตึก กระตึกลึกล่าม เมิดไปเมิดมาวะเอ้ายังบ่ยาอยู่วะอันนี้
บอกอยู่
เมื่อยแล้วเลยพี่น้องเอ้ยจะกิน
กินอะไรก็ว่าติ
กินได้ก็ว่าบ่กินก็ว่าอีกเอา
ผู้กินก็กินนี่ดอก
ผู้บ่กินก็บ่กิน บ่กิน
ก็กินนี่ดอก
บ่กินก็ตลอดเวลา
ประตูพวกนั้น แก้เชื่อนะพอ
แล้วก็โลบ่เอาเถอะ พอจอยเพิ่นสิอ่อนนะติ
เพิ่นว่าว่าสีขาวกับพ่อเพิ่นว่านี่มาสร้างเวิร์
ข้าวปลายบ่
นุ่มกับกลัวนุ่มแม่อีกวะ
ลินลินมาเบิ่งในนมไม่ตื่นนะกลัวนมแม่อีกว่ะ มาเบิ่งนะ
มาเบิ่งแน่
ไปกินนี่กินข้าวผู้เดียวไป
เป็นนุ่มขาวเบื้องนึงได้ดีได้นี่
บ่เจอเป็นยังตื่นนะ
เบื้องนึงขาวได้ดีได้น่ะ
เป็นยังตื่นคือนมขาวเบิ่งนะเออลืมเนี่ย เบิ่งหาเตอะเบิ่งนะ หัวยัง เรื่องเบิ่งไงเอาฮือกันไปค่ะเรื่องคิดไปดัดเสียงจัง อ่ะ
ดูเรียนก่อนน้องแม่อีกว่าอยู่
อ๋อ
ข้าวสั่งเดิน
นุ่มดอนมากอ่ะ
พวกนี้เป็นอะไรพวกนี้ขาวพวกนี้พวกนี้
อื มกลัวนมไม่ได้ดิ
อันนึงลาวอันอันนึงหลามอันนึงขาว
อันนึงดาวอันนึงขาวตายเป็นงัวด่างเนาะเป็นคนด่างนะมัน
นุ่มงัวลาวจ้านุ่มงัวแดงบ่จ้า
อืม กินนมแดงใจกี้ มาพี่มาเบิ่งในนุ่มไอเตอร์เป็นยัง นุ่มไอเตอร์เป็นยังมาพี่
ดีก็มีได้เพิ่นอะ
ที่ว่ามีไหล
มา
เฮ้ย
มาของดินนะ
โอ้ดินก็มีคือกันบ่นุ่มไปเตอร์ใหญ่กว่านุ่มไปเตอร์เดี๋ยวเบิ่งแน่
โอ้ยของดินเนี่ยเป็นจี้น่ะไม่นมอ่ะ
ยาดอกยาก็ได้
ยามากิน
ที่เป็นคือเหล่าได้
ได้ตอกนิดหน่อย
อย่าบ้าอย่าบ้า แม่เพิ่นสั่นมันติด
อยากกินเด้
มาเพื่อเอาขึ้นแต่งแต่เอาไม่กิน
แม่ตักเอาขาอาจารย์ถึงแม่กินกับไข่
เอาเอาให้ไปกินเอาไปตักเอาพี่หนึ่งเลย ไปตักรถกินได้อะไรอยู่
มาทางนี้เด้อเพิ่นเฮ็ดทางพุ่นยันไม้ตัวผูก
ผมยังไปตักเข่ากึบอยู่พี่น้องเลย <laughs> นึกว่ากิน
ย่างเฮ็ดเด้นี่ย่าง
ยังบ่อิ่มมึงแน่ คาดว่าเสียวันจะเพิ่นกิน บัดน้องบัดไปแล้วน้องมาพี่เจ้าพี่
ควันแล้ว
ควันจางมาเฮ็ดเลย
กินได้
ควันคาตาอืมกินแล้วไปอาบน้ำอาบน้ำดูละ ตื่นนอนมายังอาบน้ำผมกันแต่บ้านนี่ได้ผมนะ
เนาะ เอาไปอาบน้ำไหมป้าบีผมให้ไป
อืมอาบน้ำบีผมสวยๆไป
ข้างหน้าเลยกัน
ฮะ
ข้างหน้าจะได้ญี่ปุ่น
มาใช้กี่พุ่นนะ พุ่นไปย้ายพุ่น
พอจันไปพอเดียวได้มันนี่ออกบุญไม่ได้ออกไปได้มันนี่
เอามาตู้ไปเอาหมูละมาสิ
ละมูละมาวะ หนูเรามายาม อืมมานานพ่อกันมา
อ่า
ปะ
ข้างหน้าจะใจน่ะ
พร้อมแท้
น้องจันไปพอเดียวเลย
ข้างหน้าจะใจน่ะ
ยิ้มชูไปน้ำพ่อจะดุ
อืมไอ้ไอ้จ้างมามาอย่างนั้นไปพอมัน
พ่อไปไหน
ไปน้ำพ่อไปพ่อมีหมู่ไป
แม่พ่อไปใจน่ะ
พ่อไปเฮ็ดเวียก
ไปใส่ก็ไปใส่ไปยัก
ใช่ใช่บ่ ว่าชนะงาม
อืม ไปใส่ สดิ้งกินบ่มาไง แซ่บได้มานี่นะ
บอก
อ้าวปะตื้อกินนะแซ่บแซ่บเลย
แม่หลับยังไงเนี่ย
เออ
อืมอันนี้ยาบำรุงเลือดไม่ได้เลย
ยา ยาแม่
เหรอ
กินไหมกินไหมข่าวดอก
เนี่ยเอาตัวเล็กน้อย
มาเขานิดหน่อย
เล่าให้แม่ฟังเนาะ ไม่ได้ละให้ได้ไม่ได้ใจร้ายนะ
ไม่ได้ใจร้ายก็ไม่ได้ใจดีบ่มีแม่สองแม่
อืม อืม พ่อไม่ได้ใจร้ายเพิ่นว่ะ
<laughs>
ให้ว่าพ่อยั่วออกก็ได้แม่ยั่วออกก็ได้บัดคืนเหิงเติบ
เออว่าพันมาให้ได้ว่า
ผ่านมาให้แล้วว่าจักนะเพิ่นแต่วันชินนะเพิ่นอยากเป็นวันนั้นพี่น้องเลย
มันเป็นอย่างนอนนอนยากอะไรเต้ยป้ากะมีแต่ให้ขึ้นนี่กะ
อืมงานกันยาก
ไอเตอร์ไปเอาเข่าจะคือจะหมอยอยู่ เออเตอร์
ไอเตอร์ไปตักเข่าลูกอ่ะ น้องพี่อาช้างเอาจะโดนสิหัว ไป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 ลุงไปมามาหันมาหันมา
แก้ว
นั่นข้าแขวไปเตอร์จิ้มไหมเนี่ย
เบิ้ง
กินยังกับข้าแขวอ่ะเนี่ย
เฮ้ยจะมายิ้มเขียวนะ
คนเฒ่าอ่ะ
จะมายิ้มเขียวกินหน่อย
บ่
แก้ว
ไม่ใช่อะไรกับปุกมาจิ้มแขวจนเบิดเลย
ใส่กระปุกมาจิ้มเขียวเดี๋ยวกิน
ตัวว่าจะดู
บอกก็เห็นเพิ่นเอาอยู่กิน
อืมแค่ว่าจะได้
จะว่าจะนางใหม่
ตรงกันแล้ว
โอ้ยแม่กลัวมันแน่ <laughs> อ่ะไปสบายดีป้าลุงละลาแล้วเด้อป้าลุงสบายดีเด้
สบายดีนะลูกสบายดีป่ะลุงเนี่ย
อ <laughs> เมื่อยคนเฒ่าเลย
บอกป่ะลุงเนี่ย
เมื่อยเลยเด้อกินมันแซ่บรัวเด้อ
ตอนนี้กันทีลาคลิปจบคลิปแต่เพิ่นยังบ่จบอยู่ที่กินเนี่ยได้
เออ สองหนึ่งเด้นะของน้องเห็นนะกินน้ำกัน
ยังไปหาข้าวมากินกึบอยู่
ลาเลยลูก
อ่าสบายดีป่ะลุงก็ลูกสบายดีมาป้าสิสิยิ้มให้สบายดีก่อนสบายดีป่ะลุงมา
อ้าวเจ็บเขียวเลย บายบาย
ไปแล้วสบายดี
ดูไปแล้วเอาให้ป้าเจ็บจิ้มแขวให้เจ็บนะ
มา ไปนี่เพิ่นนี่
นั่งเฝ้าอยู่นี่แหละมื้อนี้พี่น้องเอ้ยยานฝนตกให้กำลังใจสร้างอยู่นี่แหละ